สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
สวัสดีครับ พบกับผมในช่วง Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสุขอนามัยของอ่างล้างจานมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ปกติเวลาเข้าครัวทำอาหารนั้น บางบ้านอาจจะใช้บริเวณซิงค์หรืออ่างล้างจาน เป็นที่เตรียมอาหารใช่ไหมล่ะครับ แต่เอ๊ะเราจะมั่นใจได้อย่างไรล่ะครับ ว่าซิงค์ที่เราใช้นั้นสะอาดดีอยู่หรือเปล่า เพราะบางครั้งคราบสกปรกเชื้อราและแบคทีเรียก็ยังสะสมอยู่นั่นเอง ทางที่ดีเราควรทำความสะอาดซิงค์และบริเวณนั้นๆให้สะอาด ด้วยวิธีการขัดล้างและเช็ดให้แห้งอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพื่อสุขอนามัยที่ดีของครอบครัวนั่นเองครับ
เพราะด้วยคุณภาพของหินแกรนิตที่ทนต่อการสึกกร่อน และความร้อนสูงถึง 280 องศาเซลเซียส แถมด้วยดีไซน์ที่สวยงาม รูปทรงอันทันสมัย และราคาประหยัดนี่เองล่ะครับ จึงตอบโจทย์ได้โดนใจผู้บริโภคอย่างแท้จริง ดูแลคนที่คุณรักด้วยเคล็ดลับดีๆที่ผมนำมาฝากกันนะครับสำหรับสัปดาห์หน้า Home Idea ก็ยังคงมีทริคดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย วันนี้ลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
แหมพูดถึงเรื่องบ้านนี่ต้องยกให้คนนี้จริงๆเลยนะคะคุณภูริเนี่ยนอกจากจะหน้าตาหล่อใจดีแล้วเนี่ยวันนี้ยังมี voucher มาแจกคุณผู้ชมเพื่อร่วมลุ้นส่วนลดด้วยนะคะ
กติกาง่ายๆในการร่วมลุ้นรับ gift voucher ที่พักตากอากาศภูริปายวิลล่า เพียงโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอหลังจบรายการ 2 สายแรกเท่านั้นรับไปเลย gift voucher ส่วนลดที่พัก 3 วัน 2 คืนสำหรับบ้านพูลวิลล่า มูลค่ากว่า 15,000 บาทจำนวน 2 ท่าน สามารถติดตามร่วมลุ้นรับ gift voucher ส่วนลดที่พักได้ในรายการ Home Sweet Home ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะ ว่าเราจะมีกิจกรรมสำหรับคุณแม่นะคะ ทั้งเดือนเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็เชิญคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงทิศราวีรสมัยนะคะ สูตินรีแพทย์ แพทย์ประจำศูนย์สุขภาพหญิงโรงพยาบาลพญาไท1ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
คุณหมอแหมเพราะฉะนั้นวันนี้ได้คุณหมอทางด้านสูตินารีแพทย์มาคุย
สวัสดีค่ะ
อืม
กับเราเนี่ยเราต้องถามแล้วล่ะว่าสมมติเรามีคุณแม่วัยทองก็ดีเนี่ย
ค่ะ
อืม
ต้องทำตัวยังไงบ้างคะที่จะดูแลท่านให้มีความสุขที่สุด
อ๋อ
อืม
เออใช่ค่ะ เพราะว่าพอเรียกคำว่าวัยทองเนี่ย
ใช่
ชื่อดูมีคุณค่านะคะ แต่ว่าไม่มีใครอยากเป็น
<laughs>
ไม่มีใครอยากถึง
เลย
ไม่มีใครอยากซื้อเหมือนทอง <laughs>
<laughs> ไม่มีใครอยากเป็นนะคะนะ เพราะว่าวัยทองนี่เป็นวัยที่เรียกได้ว่าเป็นวัยแห่งการขาดฮอร์โมนนะคะการดูแลที่สำคัญคือส่วนใหญ่เราต้องทราบก่อนว่าคุณแม่เนี่ยจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
อืม
ค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอารมณ์นะคะอารมณ์จะหงุดหงิดง่ายมากนะคะ
อืม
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 เราจะต้องให้ความสนใจทั้งในแง่ของการดูแลสุขภาพ คุณแม่มี
อืม
ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดปัญหาไขมันในหลอดเลือดสูง
อื
มีโอกาสที่จะมีปัญหากระดูกพรุน เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลทั้งหมดทั้งในแง่กิจกรรมของคุณแม่การเตรียมสถานที่ต่างๆในบ้านให้ปลอดภัยได้ใช่ค่ะ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะแล้วกิจกรรมที่เหมาะกับผู้หญิงวัยทองอย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างอะคะ
มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราก็แอบแฝงการออกกำลังเข้าไป การออกกำลังในลักษณะที่เหมาะสำหรับคุณแม่วัยทอง คือการออกกำลังที่เรียกว่า weight bearing exercise เป็นลักษณะเดินเร็วๆ วิ่งเหยาะๆ เราอาจจะหาเป็นกิจกรรมเช่นลีลาศ การเข้าคลาสลีลาศอย่างเงี้ยนะคะ เป็นกิจกรรมที่มีดนตรีประกอบ
แล้วมีเพื่อนมีสังคมมีอะไรด้วยเนอะไม่เหงาด้วย
ใช่มีสังคมใช่
จะได้คุย
ถูกไหมคะแล้วในวัยเดียวกันอย่างเงี้ย เราคุณแม่ก็จะได้แชร์ความรู้สึกว่าโอเค ไม่ใช่เป็นเราคนเดียวที่มีปัญหานี้ มีคนในกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาเหมือนเราตั้งเยอะ อีกอันนึงน่าสนใจมากในปัจจุบันคือการร้องคาราโอเกะ คาราโอเกะสำหรับผู้สูงอายุมีประโยชน์อยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือว่าบรรเทาความรู้สึกซึมเศร้า
ค่ะ
2 การใช้สายตาในการดูบทเพลงเนี่ย มันจะฝึกทักษะนะคะ
เออๆๆ
ในแง่ของการลำดับความคิด เพราะฉะนั้นจะป้องกันปัญหาเรื่องของอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะดี
อืม
แล้วอย่างพวกอาหารการกินล่ะคะคุณหมอ
กว่า ค่ะ ค่ะ
เราสมมติว่าเราจะช่วยอะไรที่จะทำให้อาการเหล่านั้นน่ะดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคะ
ใช่ค่ะ อาหารบางอย่างจะมีสารพวกไฟโตเอสโตรเจนจะเลียนแบบฮอร์โมนเอสโตรเจนของเรานะคะเช่นพวกเต้าหู้
อือฮึ อืม อืม
เต้าหู้ก้อน น้ำเต้าหู้ โยเกิร์ตเต้าหู้อย่างเงี้ยคือวนเวียน
อ๋อ
อืม
ในอาหารในแต่ละมื้อมันก็ช่วยคุณแม่ได้โดยที่ไม่ต้องไปอาศัยฮอร์โมนเสริมอย่างเดียวค่ะ
อืม อืม
เออค่ะยังไงก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะที่คุณหมอนำมาบอกเราแต่ว่าโอ้เชื่อได้เลยว่าทุกคนเนี่ยเป็นห่วงคุณแม่นะคะแล้วก็ควรจะดูแลท่านไม่เฉพาะเป็นเดือนแห่งวันแม่นะคะก็คืออยากจะให้ทำตลอดไปเลยเพราะว่าช่วง่นี้
ใช
ใช่
คุณแม่เรามีคนเดียวก็ช่วยกันดูแลหน่อยเนาะ
ใช่ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเนาะแล้วก็ครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าอีกหน่อยเราก็ต้องกลายไปเป็นแม่ <laughs> จะได้ลูกเราจะได้มาดูแลเราต่อไปมัน
ใช่ ถูก ใช่ อันเนี้ยสิ เนาะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
วัฏจักรอะเนาะ
วัฏจักรค่ะใช่
วัฏจักร วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาพูด
ค่ะยินดี
ขอบคุณค่
คุยกับเรา
ค่ะ
ะ
และขอขอบคุณบ้านเศรษฐศิริศรีนครินทร์พระราม 9 บ้านที่สะท้อนความต่างในตัวคุณ และลืมไม่ได้นะคะขอบคุณผ้าไทยสวยๆที่วันนี้ได้แต่งมาต้อนรับเดือนสิงหาคมเดือนแห่งวันแม่จากร้านชบาติกค่ะและ Facebook นะคะอย่าลืมคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการพูดคุยกับเราได้ใน Facebook ที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทุกวันพุธ 9:30 นทางททบ 5 ค่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ